Astaxanthin กับ resveratrol
สองตัวเนี้ยขอเธออย่าให้เลือกเลย ขอทั้งสองตัวเลยแล้วกันครับ จริงๆแล้วมันโดดเด่นกันคนละอย่างนะ astaxanthin นี่เด่นในด้านปกป้องผิวนะครับ ไม่ว่าจะปกป้องจากมลภาวะ ปกป้องจาก ยู วี นะครับ ป้องกันริ้วรอยและฟื้นฟูผิว resveratrol เนี่ยมันเด่นมากๆในการปกป้องภายในนะ กระตุ้นการทำงานของโปรตีนตัวนึงที่ชื่อว่า เซิร์ต วัน ซึ่งตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการยืดอายุขัยของเซลล์ในร่างกายเรา และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่าง
เอ็น เอ ดี เอช อ่ะ เอ็น เอ ดี พลัส
ๆ แต่ข้อเสียของสองตัวเนี้ยมันดูดซึมได้แย่มาก แต่ถ้าจะต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งขอเลือก เอ็น เอ ดี เอช ละกัน มีงานวิจัยว่ามันดูดซึมจากการอมใต้ลิ้นได้ดีกว่า แล้วก็เป็นฟอร์มที่ active เลย คือเข้าไปร่างกายปุ๊บมันทำงานได้เลย
Pycnogenol กับ Reduce Glutathione
ถ้าต้องเลือกตัวหนึ่งหมอเลือก Pycnogenol Pycnogenol เป็นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส มีงานวิจัยและสิทธิบัตรรองรับเยอะมากในเรื่องการฟื้นฟูผิว มันช่วยลดฝ้าได้จริงๆ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนได้ เพิ่มความชุ่มชื้นผิวได้
แมกนีเซียมกับ zinc
ถ้าเอาเรื่องชะลอวัยนะต้องให้ zinc ก่อน มันมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระ ก็ฟื้นฟูสุขภาพผิวสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ก็มีส่วนช่วยในการขับโลหะหนักจากร่างกายด้วย ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องหมดเลยกับการชะลอความเสื่อมของร่างกาย
วิตามิน อี กับซีลีเนียม
ถ้าต้องเลือกก็จะต้องให้วิตามิน E เพราะวิตามิน E เขาเด่นในเรื่องการปกป้องผิวลดเลือนริ้วรอย ลดความเสื่อมของเซลล์ผิวหนัง วิตามิน E ก็ต้องกินคู่กับวิตามิน ซี อยู่แล้ว เพราะมันเสริมฟังก์ชันการในการป้องกันผิวหนัง
resveratrol กับ astragalus
แต่ถ้าให้หมอเลือกตัวที่ครบจบกว่าคือ resveratrol ทำงานได้ครอบคลุมกว่า ทำงานโดยอ้อมในการเสริมความยาวของเทโลเมียร์ ที่สำคัญเลยมันกระตุ้นโปรตีนชื่อว่า เซิร์ต วัน ซึ่งมันเป็นตัวหลักเลยในการป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆในร่างกายของเรา